เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมีค่ามากกว่าใคร ในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงพอต่อหัวใจ ของฉัน อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่กับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ โอ้ ไม่ต้องงามด้วยแสงใดส่องมา ก็ล้ำค่ากว่าใคร เติมเต็มทุกความหวัง แม้ไม่มีลำแสงใดส่องมา แม้ไม่งามเท่าแสงดาวบนฟ้า ก็ล้ำค่ากับฉัน
ไม่รู้ก็ทำมาได้ตลอด แล้วก็ทำทุกวันด้วย ยังไม่ได้หยุดเลยจริงๆแล้วน่าจะทำจนวันตาย แต่ถ้าทำก็แสดงว่ามีเรื่องทุกวันนะคะ ถ้าเป็นบุ๋มเหรอ ครอบครัวจะดันให้บุ๋มทำหน้าที่ก่อน มีส่วนผลักดันให้บุ๋มทำหน้าที่ก่อนตอนนี้เข้าบ้านคำถามแม่ถามคำแรกเลย
โหนี่ผัวมันให้กล้ามเป็นมันมัดเองนี่
เออมีเคสนี้อะลำบากอยู่ไปช่วยเขาก่อนไหม นี่คือแม่ดิฉัน สามี